สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาศึกษาเกี่ยวกับอาวุโสธาตุดินต่อเป็นตอนที่สองค่ะ การบำเพ็ญธรรมอยู่บนพื้นดินดีกว่าอยู่บนพื้นที่อื่นๆ ดังนั้นจึงกล่าวว่าศูนย์กลางดินเกิดยาก ศูนย์กลางดินเป็นแหล่งรวบรวมความมงคลของทิศทั้งสี่ เหมือนเนื้อที่เกิดอยู่ทั่วทุกส่วนของร่างกาย อวัยวะทุกส่วนล้วนเป็นมงคลของเนื้อ ดังนั้นมนุษย์ศูนย์กลางดินจึงมีวิญญาณธาตุเต็มสมบูรณ์ ธรรมะได้จุติลงณศูนย์กลางดินคือประเทศจีน เนื่องจากผู้คนมีนิสัยซื่อสัตย์สุจริต นิยมในธรรมะ มีความขยันขันแข็งอดทน มุ่งมั่น ปรับปรุงตนเองไม่หลงไหลฟุ้งเฟ้อ ซึ่งเหมาะกับจิตสวรรค์ เพราะฉะนั้นตั้งแต่โบราณกาลมา จึงมีอัจฉริยะบุคคลเกิดขึ้นณที่ศูนย์กลางดินนี้ พื้นจิตมวลมนุษย์เต็มไปด้วยไฟแห่งตัณหาราคะ ไม่มีความชุ่มชื้น จากน้ำฝนทิพย์เลยสักนิดเดียว แม้บางครั้งก็ได้รับบ้างก็ไม่ยอมเผื่อแผ่ไปให้คนอื่น ยึดเอาเป็นของตนเอง จิตใจของผู้คนจึงอ้างว้างเงียบเหงา พื้นดินผืนนี้ได้เปลี่ยนคุณภาพไปแล้ว ทุกหนแห่งเต็มไปด้วยไฟอันร้อนแรง พื้นนา น้ำท่าสมบูรณ์ไม่ขาดปุ๋ย วัชพืชถูกถอนจนหมด เมล็ดข้าวติดรวงเต็มช่อ มนุษย์หากฝึกฝนจิตวิญญาณชนิดนี้ รับรองผลธรรมจะอุดมสมบูรณ์แน่นอน ไร่อ้อย พื้นดินแข็งกระด้าง ขาดน้ำหล่อเลี้ยง อ้อยจึงลำแข็งเล็ก รสชาติจืดชืด คนหากมีนิสัยแข็งกระด้าง อารมณ์โกรธง่าย ทั้งยังขาดมนุษยสัมพันธ์ ย่อมทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าไม่ใช่รสชาติที่ดี มนุษย์เดิมเกิดมาจากเมล็ดพันธุ์เมล็ดหนึ่ง เมื่อลงมาเกิดแล้วเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ผลิดอกออกผลกันต่อๆมา ตรงกันข้าม หากยังไม่ยอมตั้งมั่นซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ตนเองแล้ว ยังเอาส่วนน้ำในวงเล็บธาตุเดิม ส่วนปุ๋ยในวงเล็บคุณธรรม ที่สวรรค์ประทานให้ไปล้างผลาญจนหมด ทั้งยังประพฤติเป็นอันธพาลจิตใจอำมหิต จึงเท่ากับทำลายปัญญาชีวิต และรากพระธรรมโดยทางอ้อม ในที่สุดจึงกลายเป็นวีรบุรุษไร้วิทยายุทธ ซึ่งไม่สามารถสำเร็จธรรมอันอัศจรรย์แห่งผู้อาวุโสเหลืองได้ เหนือศีรษะสามฟุตมีเทพเจ้าอยู่ ใต้พื้นดินสามนิ้วก็มีมหาสัทธรรมอยู่ หากมือเท้าก้าวสู่ธรณีธรรมก็จะสำเร็จธรรมได้ พื้นดินตารางทองสำหรับร่างมนุษย์ บริเวณศูนย์จะดูแลเอาใจใส่ สักวันหนึ่งเมื่อบรรลุธรรมก็จะสามารถผลิดอกออกผล ฝึกฝนจนสำเร็จเป็นผู้ทรงธรรมคนหนึ่งแน่นอน การยึดมั่นในศีลธรรมเป็นผลให้ได้รับมนุษยธรรม มนุษย์ปฏิบัติตามพื้นแผ่นดิน พื้นแผ่นดินปฏิบัติตามสวรรค์ เพราะฉะนั้นจึงได้รับธรรมสวรรค์ การบำเพ็ญธรรมทุกอาชีพย่อมเจริญได้ถึงจุดสุดยอด การบำเพ็ญธรรมไม่จำเป็นต้องเข้าป่า แต่ละบุคคลแต่ละอาชีพการงานขอให้อบรมบ่มนิสัย จิตให้มีเมตตาธรรม ให้ความเอาใจใส่อยู่ทุกหนแห่ง ทำการช่วยเหลือเจือจุนผู้อื่น วิญญาณธาตุในตัวท่านก็จะเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้สึกตัว สะสมน้อยจนได้ผลใหญ่ ในที่สุดก็สำเร็จบรรลุธรรม เทพพุทธก่อนสำเร็จก็เอาเรื่องราวของการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นหน้าที่ ปฏิบัติตามสภาวะสิ่งแวดล้อม แต่ละสาขาอาชีพก็ปฏิบัติด้วยความตั้งอกตั้งใจ ไม่ขัดกับมติสวรรค์ ด้วยจิตที่มีคุณธรรม คนที่มีจิตชนิดนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่สวรรค์ต้องการ จะนำกลับไปปลูกยังดินแดนบริสุทธิ์ ไตรวิสุทธิและห้าอาวุโส เป็นของยอดเยี่ยมแห่งมหาสัทธรรม คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ กรุณากดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามดิฉันค่ะ